การแข่งขันกีฬาฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคี เริ่มต้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2507 จนถึงปีพุทธศักราช 2550 เป็นเวลากว่า 43 ปี จตุรมิตรสามัคคี กีฬาประเพณีของเราชาวสี่สถาบัน ศูนย์กุหลาบวิทยาลัย เทพศิรินทร์ อัสสัมชัญ และกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย เป็นจุดรวมแห่งความสามัคคีและความภาคภูมิใจของผองเพื่อน และในปีนี้ การแข่งขันกีฬาจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ 24 ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเป็นเจ้าภาพ และได้รับความร่วมมือจากอีก 3 สถาบันอย่างดียิ่ง มาเถิดผองเพื่อน ร่วมความสามัคคี กีฬาประเพณีที่ยิ่งใหญ่ ความภาคภูมิใจของเรา ชาวสี่สถาบัน
เราสี่พี่น้องต่างปองรักกัน จิตใจนั้นของเราเป็นเลิศ